เวลาเราจะสานสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์เราก็ต้องดูภายในเราก่อนเนาะว่าเราซื้อเขาบ่อยแค่ไหน เยอะแค่ไหน จริงๆมันก็ไม่ต้องซื้อเยอะแค่ไหนหรอกแค่ดูว่าบ่อยแค่ไหน เราดูจากที่ไหนดูจากรายงานที่เราซื้อว่าเฮ้ยใน ซัพพลายเออร์พวกเนี้ยเราซื้อเขาถี่แค่ไหนบ่อยแค่ไหนวะถี่บ่อยดูจาก PO ที่เราเปิดว่าในเดือนนั้นเราเปิด PO กี่ครั้ง แล้วก็ดูไปถึงยอดเงินด้วย ถ้าเราเปิดซื้อถี่ๆนั่นน่ะเราเรียกซัพพลายเออร์เจ้านั้นมาคุยดู อันนี้เป็นเบื้องต้นเนาะมาคุยแล้วมาสานสัมพันธ์ครูเคยบอกเสมอการที่เห็นหน้ากัน มันจะทำให้คุยอะไรง่าย มันจะทำให้เราต่อรองอะไรได้เยอะกว่าที่เราไม่เคยเจอหน้ากันเลย มันเห็นหน้าเห็นตา มันจะเกิดความเกรงใจ เกิดความสนิทกันขึ้นไปนิดนึง ดังนั้นการคุยอะไรเนี่ย มันจะเหมือนจะเป็นเพื่อนกันแหละ ดังนั้นเราวางแผนในตัวเราก่อน วิเคราะห์ดูก่อน เฮ้ยเจ้านี้เหมาะ เจ้านี้ไม่เหมาะ อย่าเพิ่ง ทำโดยที่เราไม่วางแผนภายใน มันจะทำให้เราทำงานง่าย ถ้าเราวางแผนข้างในของเรา เฮ้ย list มาซิเจ้านี้ 1 2 3 4 โอเค เดี๋ยววันนี้ฉันเรียกคุยเจ้านี้ว่าวันนั้นฉันเรียกคุยเจ้านี้ ทำแบบนี้คุณจะได้งาน คุณจะไม่สเปะสปะ อย่าเพิ่งไปฟังใครว่า เฮ้ย เธอต้องทำอันนั้นสิ เธอต้องทำอันนี้สิ เราโน้ตไว้ก่อน โอเค มันเป็นสิ่งที่ดีที่มีคนมาสะท้อน แต่เราต้องมาวางแผนข้างในเราด้วย ไอ้ตัวที่สานสัมพันธ์ที่ครูบอกเนี่ย เฮ้ย เบื้องต้นมาดูซิรายงาน เราซื้อเขาถี่บ่อยแค่ไหน ก็เรียกเจ้านั้นมาคุยก่อน ยังไม่ต้องมองลึกลงไปว่า เฮ้ย เขาเหมาะกับเรา เราเหมาะกับเขาไหม เขาขายเราเป็นเจ้าหลักหรือเปล่า เขาขาดเราไม่ได้หรือเปล่า ยังไม่ต้องลึกตรงนั้น เอาแค่ส่วนง่ายๆตรงนี้ก่อน ดูวิเคราะห์รายงาน เฮ้ย อันไหนซื้อถี่ซื้อบ่อย เรียกมาคุยสิ เพราะยังไงเงินเราก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว ไหนๆเงินเราจะต้องจ่าย ขอเห็นหน้าเห็นตาหน่อย บางทีมันจะคุยกันง่ายกว่าที่เราไม่ได้เรียกเขามาคุยเลย ตรงเนี้ยมันก็เป็นหน้าที่จัดซื้อเนาะ ที่จะสานสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์ เพราะพวกเขาเหล่านั้นจะมาส่งของให้เรา เพราะพวกเขาเหล่านั้นจะเอาเงินจากเราไป ไหนๆเราจะจ่ายแล้วเนาะ ขอเห็นหน่อย ขอพูดหน่อย ขอคุยหน่อย ขอต่อรองหน่อยให้มันถึงที่สุด เราจะได้พูดได้เต็มปากว่า เฮ้ย ฉันเห็นหน้าเขาแล้ว ฉันคุยกันแล้ว ฉันประเมินแล้ว ฉันดูแล้ว ไอ้สิ่งที่ได้มา มันโอเค มันเหมาะกับบริษัทเรา มันจะเป็นในแบบนั้น นอกจากทำงานแล้วเห็นผลงานตัวเอง การทำงานคุณมันยัง present ยังนำเสนอได้กับการที่คุณทำอย่างตั้งใจ กับการที่คุณโฟกัสในตรงนั้นที่คุณทำ เฮ้ย การที่คุณ เรียกซัพพลายเออร์มาคุย ไม่ใช่อยู่ดีฉันเรียกมานะ ฉันทำการบ้านเนี่ย บางทีมันส่งต่อองค์ความรู้ให้กับรุ่นน้อง หรือเพื่อนแผนกข้างเคียงให้เขารู้ได้ว่า การที่คุณทำมันเป็นแบบนี้ มันดูคุณเป็นมืออาชีพด้วย นี่เป็นเบื้องต้นของการสานสัมพันธ์กับซัพพลายเออร์เนาะ จงสานสัมพันธ์เถอะ มันเป็นผลดีกับคุณ ไหนๆเราก็ซื้อเขาอยู่แล้ว แต่เราไม่คุยไปทุกเจ้า เราก็เลือกเจ้าที่เราซื้อถี่ๆบ่อยๆก่อน เอาเจ้านั้นมาก่อน เรามาให้เห็นหน้าเห็นตากัน แล้วเจ้าอื่นๆที่เราไม่เคยซื้อเขาอะเรา จะไม่ให้เห็นหน้าเห็นตาเลยเหรอ ไม่ใช่ขนาดนั้น ก็ให้เห็นหน้าเห็นตานี่แหละ ถ้าเราว่าง ถ้าเขาโทรเข้ามาวันไหนว่างก็นัดเข้ามาเลย เพราะพวกนี้มันจะทำให้คุณมีแต้มต่อในการต่อรองไม่ว่าจะเป็นเครดิตหรือเงื่อนไขที่คุณต้องการ เพราะเขาวิ่งมาหาคุณแล้ว พวกนี้อย่าทิ้งเก็บเขาไว้ซะอันนี้เป็นสิ่งที่ครูบอกคุณว่าทำการบ้านนิดนึง การที่จะเรียกใครเข้ามาพบ มันจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการ วางแผนก่อนค่ะ ดูก่อนเจ้าไหน เหมาะกับเรา ซื้อถี่ซื้อบ่อยเจ้านั้น เริ่มก่อนเลย ครูขอให้คุณเรียนรู้และโชคดีเนาะ จากใจครูธัญญาค่ะ